สวัสดีครับ วันนี้กับ LINE Rangers Special COBE นะครับ กับด่าน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อืม เราจะมาใช้สูตร Double Click กันครับ โอเค รอบแรก โชว์ผ่านๆกันแล้วกัน โอเค โอเค เป็นสูตรที่ อืม น่าจะลืมกันไป ไม่ลืมหรอกครับ เอ๊ะ มันก็ต้องลืมสิ ลืมไปว่าแบบนี้มันก็ได้เหมือนกัน ก็ดูไปก่อน ไม่มีอะไรใหม่ ทำให้คลิปมันยาวๆไปงั้นแหละ เนี่ยไอตัวนี้เคยสร้างปัญหาให้เราทั้งนั้นเลยนะ ไอ้เขียวๆนี่ก็สเปซไกล ตัวบอสนี่วิ่งเร็วมาก ระดับเดียวกับ COBE ติด speed แหละครับ ตกลงตัวอ้วนไอ้อ้วนดำนี่ตีสเปซนะ ถึงจะสาย support ก็เถอะ โอเคนะครับ สูตร double click ก็คือ <coughs> คลิกๆนี่ครับ เราเดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่า จะได้สักกี่ตัวกับวิธีนี้ ใครที่เล็งไม่เห็นก็ลองวิธีนี้ดู นี่ฮะ มันดับทั้งสี่ดาวและห้าดาว โอเค เจอกันนี่ครับ มันก็มีเฉียวเรื่อยๆแล้วนะ อาจต้องคลิกให้เร็วกว่านี้ โอ้โห โอเค มีลุ้น มีลุ้น โอเคครับ สี่ดาวก็ยังดีโอ้ สี่ดาวอีกแล้วโอ้ เฉียวไปเฉียวมา อ่า อ่า ที่จริงตอนล่าตัวตกปลาผมก็ใช้วิธีนี้นะ ก็จะได้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ตาได้มาหนึ่งตัว แต่รอบนี้มาจะสี่ดาว ก็หลายตัวเหมือนกัน ก็โอเคอยู่ สำหรับเครื่องใครที่เล็งไม่ได้ก็ ลองใช้วิธีนี้ดูครับ โอเค ตาสุดท้ายแล้ว ปิดท้ายกัน หลังจากนี้ก็คงจะ สักนิดสักหน่อยพอ โอ้เนี่ยวิ่งทะลุอีกอะ เก็บขนนกมา ล่าครับเค้กบ้าง แต่ไม่มีของ อีโว โอเคครับ มันควรจะเป็นจังหวะที่แน่นอนไง ทำได้ผมจะ อืม รอให้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ Double Click เลย โอเคครับ พอได้อยู่บ้าง จบที่นี่แหละ สวัสดีครับ